นะนวดระบายน้ำเหลืองเนี่ยเหมาะกับใครนะคะ เพราะว่าพี่มีคำถามเยอะมากเวลานักเรียนที่ไม่ได้เรียนเนาะเขาก็จะถามว่า แล้วจำเป็นต้องนวดระบายน้ำเหลืองเหรอทำไมแบบจะต้องเรียนนะคะ มันมันมีลูกค้ามานวดเหรอนะคะ ซึ่งพิมบอกเลยว่าลูกค้านวดระบายน้ำเหลืองเนี่ยมีเยอะมากนะคะ ลูกค้าบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นนะคะ แต่เรามาดูอาการเหล่านี้นะ เดี๋ยวพิมจะอธิบายทีละตัวนะคะว่า ถ้าหากเรามีอาการหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับน้ำเหลืองอุดตันนะคะ หรือบางทีคนคนบ้านเราจะเรียกว่าน้ำเหลืองเสีย น้ำเหลืองไม่ดีเงี้ยจริงๆแล้วมันคืออาการที่ น้ำเหลืองเนี่ยมันไหลไม่ปกตินะคะ พอมันอัดอั้นอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยค่ะ มันไปค้างค้างอยู่ตรงไหนเนี่ย มันก็จะส่งผลเสียต่อบริเวณนั้น หรือบางทีเนี่ยส่งผลเสียทั้งร่างกายก็มีนะคะ เรามาดูทีละกลุ่มลูกค้าดีกว่านะคะ ว่ากลุ่มไหนเนี่ยที่เป็นกลุ่มลูกค้าที่ควรจะนวดระบายน้ำเหลืองนะคะหนึ่งเลยก็คือผู้ที่มีเซลลูไลท์ส่วนเกินนะคะทำไมคนที่มีเซลลูไลท์ส่วนเกินนะคะ ถึงเหมาะกับการนวดระบายน้ำเหลืองนะคะ ก็คือ ในน้ำเหลืองเนี่ยค่ะ มันก็จะมีปริมาณของไขมันและโปรตีนค่อนข้างสูงนะคะ ซึ่งเมื่อมันอยู่ใต้ผิวเราเยอะๆค่ะ มันจะทำให้เราเห็นเหมือนเป็นผิวส้มอะค่ะ ซึ่งจริงๆเซลลูไลท์เนี่ยมันมีสองคำนิยามเนาะ เซลลูไลท์ที่เราพูดถึงโดยปกติเนี่ยเราจะนึกถึงว่าเป็นเซลล์ไขมันก้อนใหญ่ๆนะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าเรามองถ้าเราพูดถึงเราเห็นผิวมันเป็นผิวคล้ายๆกับผิวส้มเนี่ยค่ะ จริงๆไขมันบางส่วนที่เราเห็นเนี่ยค่ะ มันอยู่ในน้ำเหลืองนะคะ พอน้ำเหลืองมันคั่งเยอะๆนะคะ มันจะมีส่วนประกอบของไขมัน แล้วก็โปรตีนในปริมาณค่อนข้างสูง ด้วยความที่มันมีไขมันและโปรตีนค่อนข้างสูงเนี่ยค่ะมันทำให้น้ำเหลืองไหลช้า มันมีความหนืดอยู่ในนั้นนะคะ ก็เลยทำให้มันไม่ค่อยไหล พอมันไม่ค่อยไหล มันก็ไปคั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ ส่วนที่เราเห็น น้ำเหลืองคั่งบ่อยๆ มากที่สุดก็คือบริเวณตั้งแต่สะโพกอย่างเงี้ย ต้นขาน่องอย่างเงี้ยค่ะ เราจะเห็นเยอะ เห็นมากที่สุดก็คือสะโพกกับต้นขานะคะ เพราะว่า ของเหลวนะคะ มันจะไหลลงสู่ที่ต่ำนะคะ ซึ่งเวลาเรายืนตรงยืนใช่ไหมคะ น้ำเหลืองเนี่ยมันก็ต้องลองไหลไปที่ที่เท้าที่ขาเนี่ย โอกาสที่มันจะไหลขึ้นมาหาหัวใจเนี่ย มันทำได้ค่อนข้างยาก เพราะว่ามันต้องอาศัยความดันค่อนข้างเยอะนะคะ คนเราก็เลยมักจะมีปัญหาที่แบบขาบวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่เรานึกถึงถ้าหากว่า น้ำเหลืองเนี่ยมันไป ไปอุดตันหรือไปอั้นอยู่ที่ขาที่น่องที่สะโพกเนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้มีเซลลูไลท์ส่วนเกิน เซลลูไลท์ส่วนเกินเวลาคุณบีบออกมาเนี่ยค่ะ คุณจะเจอแบบ ไขมันเป็นคลื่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 นแต่มันจะอ่อนมากนะคะ แต่ถ้าเป็นเซลล์ไขมันจริงเวลาคุณจับเนี่ยมันจะมีความ firm กว่า มันจะไม่เหมือนกันนะคะ เวลาเราหยิบแบบนี้ค่ะ ถ้าเราหยิบถ้าเราหยิบแล้วหยิบได้แบบนี้นะคะ มันก็คือไขมันนะคะ แต่ถ้าหากคุณจับคนที่บวมน้ำเหลืองนะคะ แล้วคุณพยายามหยิบหยิบหนังอย่างเงี้ยค่ะ จะหยิบไม่ได้เพราะว่าด้วยความที่ หนังเขาบวมขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ภายในเนี่ยมันมีของเหลวมาคั่งอยู่ มาทดแทนที่ตรงนั้นเวลา เราหยิบอย่างเงี้ยค่ะ มันจะไม่มีช่องว่างให้ผิวหนังเราหยิบง่ายอย่างนี้นะคะ เวลาเราหยิบเนี่ยมันจะหลุดออกจากมือนะคะ อันนี้วิธีการสังเกตง่ายๆ ถ้าหากเราเห็นเป็นคลื่นๆแล้วเราพยายามหยิบแล้วเราหยิบไม่ได้นี่ค่ะ ก็คือเป็นน้ำเหลืองมันบวมอยู่นะคะ แต่ถ้าหากเป็นไขมันเนี่ยเราจะจับได้ค่อนข้างง่ายนะคะ อันนี้ไปลองสังเกตดูเนาะเวลาเราเราดูที่ลูกค้านะคะ สรุปง่ายๆก็คือ คนที่เวลามันนวดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราเห็นเขามีเซลลูไลท์ตามสะโพกตาม ขาบางคนมีที่น่องแค่ยืนเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ เราเห็นผิวมันค่อนข้างขรุขรุขระอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเซลลูไลท์นะคะ ซึ่งเซลลูไลท์เนี่ย บางส่วนนี่ก็คือจะเป็นเซลลูไลท์ที่อยู่ในน้ำเหลืองนะคะ ซึ่งถ้าหากเรานวดระบายน้ำเหลืองเนี่ย ก็จะช่วยให้เซลลูไลท์เนี่ยลดลงได้ดีมากขึ้นนะคะ ได้ไวขึ้นด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้ลองลองสังเกตตัวเองด้วยเนาะว่าเรามีเราเข้าแก๊ปนี้ไหมนะ ถ้าหากเรามีปัญหาตามเนี้ยหนึ่งในข้อเนี้ยเราก็อาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับน้ำเหลืองอุดตันหรือน้ำเหลืองมัน อัดอั้นมันไหลไม่สะดวกก็ได้นะคะ ไม่บางคนเนี่ยอาจจะไม่ถึงขั้นป่วยแบบเจ็บขาอะไรขนาดนั้น แต่รู้สึกว่า เรามีอาการกลุ่มเหล่านี้ค่ะ ถ้าหากคุณมีอาการเหล่านี้ก็คือคุณมีปัญหาเกี่ยวกับน้ำเหลืองเนี่ยค่ะ คุณจะต้องได้รับการนวดระบายน้ำเหลืองนะคะ ซึ่งการรักษาเกี่ยวกับโรคน้ำเหลืองเนี่ยมีหลายวิธีนะคะ แต่วิธีหลักหนึ่งในนั้นนะคะ ก็คือการนวดระบายน้ำเหลืองนะคะ ต่อไปลูก กลุ่มที่สองนะคะ ก็คือกลุ่มคนที่ป่วยด้วยโรคบางอย่างเนี่ยเราต้องทานยามาเป็นเวลานานๆนะคะ ยาที่เราทานไปใช่ไหมส่วนมากบางทีมันก็เป็นเชื้อโรคบางทีมันก็เป็นสารพิษอะไรสักอย่างที่ กินเข้าไปแล้วนะคะ แล้วไปกระตุ้นให้ร่างกายเราเนี่ยนะคะ ภูมิเราหรือผลิตสารอะไรขึ้นมาต่อต้านโรคหรือว่ามาซ่อมแซมอะไรสักอย่างเนี่ยซึ่งเวลาเราทานยาเข้าไปเยอะๆเนี่ยค่ะเราแบบทานยามาเป็นหลายเดือนเป็นปีอย่างเงี้ยคุณสังเกตคนที่ทานยาเขาเวลาเขาหายใจออกเนี่ยค่ะมันจะมีกลิ่นยาออกนะ แล้วบางทีกลิ่นยาเนี่ยก็ออกตามตัวนะคะ แล้วถ้าหากทานยาเยอะๆบางทีมันก็เป็นพิษต่อร่างกายอย่างเงี้ยค่ะซึ่งควรจะได้รับการนวดระบายน้ำเหลืองนะคะเพื่อกระตุ้นให้ร่างกายกระตุ้นให้ไตเนี่ยมันขับสารพิษที่ค้างๆออกมาได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ถ้าหากเรามีลูกค้ากลุ่มนี้ค่ะ ก็คือเป็นกลุ่มที่ควรจะนวดระบายน้ำเหลืองนะคะ ต่อไปกลุ่มที่สามก็คือเป็นกลุ่มที่เคยมีประวัติการทำคีโม หรือว่าฉายแสงรักษาโรคมะเร็งนะคะ ก็คือถ้าหากเป็นมะเร็งอยู่มะเร็ง active อยู่นะคะเราจะไม่นวดนะคะแต่ถ้าหากคุณหมอเขาสามารถควบคุมโรคได้แล้วนะคะก็จะเริ่มมีการทำคีโมมีการฉายแสงหรือว่าฉายแสงเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ควรจะนวดระบายน้ำเหลืองเป็นอย่างมากนะคะเพราะว่า กลุ่มคนที่เป็นโรคมะเร็งแล้วได้รับการทำคีโมหรือฉายแสงเนี่ยค่ะ ส่วนมากเลยนะคะร้อยละเก้าสิบอัพนะคะ พอผ่านไปบางคนแค่หกเดือนบางคนปีสองปีบางคนอาจจะห้าปีสิบปีสิบห้าปีแล้วแต่นะคะแล้วแต่ว่า อาการมันจะแสดงขึ้นเมื่อไหร่ขึ้นอยู่กับการ กินนะคะการดูแลร่างกายต่างๆด้วยแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่า ไอคีโมหรือว่าการฉายแสงเนี่ยค่ะไปทำลายต่อมน้ำเหลืองไปทำลายท่อน้ำเหลืองมากแค่ไหนหรือบางทีเนี่ยบางคนเป็นมะเร็งแล้วคุณหมอผ่าตัดเนี่ยคุณหมอก็จะต้องเอาต่อมน้ำเหลืองเอาท่อน้ำเหลืองบางส่วนที่มันใกล้กับตรงที่เป็นมะเร็งอะค่ะออกเพื่อป้องกันไม่ให้มะเร็งมันลุกลุกลามนี้ค่ะก็เลยทำให้หลังจากนั้นเนี่ยลูกค้ากลุ่มนี้ค่ะมักมีอาการ บวมนะคะบริเวณใกล้เคียงกับที่เป็นโรคมะเร็งยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็น มะเร็งปากมดลูกหรือมะเร็งในช่องท้องอย่างเงี้ยค่ะแล้วบริเวณท้องหรือบริเวณช่วงล่างอ่าตรงขาหนีบพวกนี้ได้รับการฉายแสงหรือทำคีโมหรือว่าผ่าตัดเอาท่อน้ำเหลืองหรือว่าต่อมน้ำเหลืองออกเนี่ยตอนหลังมาจะสังเกตว่าอ่าคนผู้ป่วยเนี่ยค่ะก็จะมีอาการขาบวมนะคะเพราะว่าน้ำเหลืองเนี่ยมันจะต้องไหลผ่านขาหนีบขึ้นไปที่ช่องท้องอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีเนี้ยถ้าที่ถ้าต่อมน้ำเหลืองหรือท่อน้ำเหลืองที่ขาหนีบหรือช่องท้องเนี่ยมันเกิดความเสียหายแทนที่มันจะไหลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยมันเหลือแค่ทางให้ไหลแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็คิดดูว่าถ้ามันไหลได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของเหลวมันก็จะคั่งอยู่ที่ขาแบบเยอะขึ้นเพราะว่ามันไหลช้าพอมันสะสมเยอะขึ้นเงี้ยค่ะก็เลยทำให้ ขาเนี่ยมีอาการบวมเป็นต้นนะคะอย่างคนที่ผ่าตัดมะเร็งเต้านมเนาะคุณหมอเขาก็จะเลาะต่อมน้ำเหลืองนะคะช่วงที่ใกล้กับเต้านมแล้วก็รักแร้ออกเนี่ยเพื่อกันไม่ให้มันลามไปทางอื่นเนี่ยค่ะก็จะทำให้แขนเนี่ยค่ะแทนที่น้ำเหลืองเนี่ยมันจะไหลเข้ารักแร้ได้แล้วก็ไปหาหัวใจเนี่ยมันไหลไม่ได้นะคะหรือว่าช่องทางการไหลเนี่ยมันน้อยลงนะคะตอนหลังมาก็เลยเห็นว่ากลุ่มคนที่เป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยบางคนมีอาการแขนบวมนะคะอันนี้เราเห็นได้ค่อนข้างบ่อยในกลุ่มนี้นะคะซึ่งเป็นกลุ่มที่ควรจะนวดระบายน้ำเหลืองเป็นอย่างยิ่งนะคะอย่างพี่มีลูกค้านะคะ อันนี้ก็คือคุณหมอเนี่ย refer ลูกค้าให้มานวดกับพิมพ์นะคะก็คือคุณหมอเป็นหมอรักษามะเร็งนะคะแต่คุณหมอบอก อ่าคนป่วยเลยนะคะว่าอ่าก่อนที่เขาจะทำคีโมเงี้ยสมมติว่าเขาจะทำคีโมอาทิตย์นี้ค่ะสมมติว่าจะทำคีโมวันวันศุกร์ละกันนะคะวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสเนี่ยค่ะสี่วันก่อนที่จะทำคีโมเนี่ยคุณหมอส่ง ผู้ป่วยนะคะมานวดระบายน้ำเหลืองนะคะกับพิมพ์เพราะคุณหมอบอกว่าให้กำจัดของเสียออกไปก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวฉายคีโมไปอีกมันก็จะมีแบบมันก็จะมีของเสียแล้วมันก็จะมีทำทำให้เกิดการทำลายพวกต่อมพวกอะไรเนี่ยมันก็จะทำให้น้ำเหลืองไหลช้าเงี้ยคุณหมอเขาก็เลยให้มานวดก่อนเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในโปรแกรมที่คุณหมอเขามักจะแนะนำนะคะให้คนที่จะทำคีโมอะไรพวกนี้ค่ะมานวดก่อนรักษาก่อน มานวดก่อนที่จะทำการรักษาด้วยคีโมหรือฉายแสงนะอันนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคุณหมอนะคะปกติคุณหมอเขาก็จะหาเนาะว่า มีร้านไหนสปาไหนหรือคลินิกไหนที่นวด ระบายน้ำเหลืองเนี่ยค่ะเขาก็จะแนะนำ ผู้ป่วยให้มาดูแลตัวเองหลังจากทำคีโมเสร็จไปอาจจะเป็น สองสัปดาห์หรือหนึ่งเดือนแล้วแต่คุณหมอเขาจะแนะนำนะคะเขาก็จะแนะนำให้ผู้ป่วยเนี่ยค่ะกลับมานวดระบายน้ำเหลืองต่อนะคะถ้าคุณดูดีว่า มีลูกค้ากลุ่มนี้นะคะค่อนข้างเยอะเนี่ยก็หมายความว่า กลุ่มนี้ค่ะก็คือกลุ่มลูกค้าของคุณเช่นกันนะคะต่อไปนะคะ กลุ่มที่สี่ก็คือกลุ่มที่เพิ่งหายจากอาการป่วยหรือว่ากลุ่มที่หลังจากการผ่าตัดต่างๆนะคะผ่าตัดไส้ติ่งผ่าตัด มดลูกผ่าตัดอะไรต่างๆเนี่ยค่ะพอผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยค่ะโดยมากนะคะมันก็จะมีการคั่งของน้ำเหลืองคั่งของของเหลวเงี้ยค่ะตัวก็จะบวมนะคะสาเหตุที่ ทำไมมันถึงคั่งนะคะก็คือเวลาเขาผ่าตัดนะคะมันจะผ่าผ่าไปโดนเซลล์เราอยู่แล้วพอเซลล์มันเสียหายเนี่ยค่ะน้ำที่อยู่ในเซลล์มันก็จะออกมานอกเซลล์มันก็คือออกมาอยู่รอบๆเซลล์นั่นเองก็เลยทำให้ คนที่ได้รับการผ่าตัดเนี่ยค่ะมีอาการตัวบวมนะคะบางคนบวมเป็นเดือนสองเดือนเลยนะคะถ้าหากเรานวดระบายน้ำเหลืองเนี่ยค่ะก็จะช่วยลดอาการตัวบวมเนี่ยค่ะลดอาการปวดแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยช่วยบรรเทาอาการเจ็บนะคะให้หายดียิ่งขึ้นแล้วยังช่วย กระตุ้นให้การสมานแผลเนี่ยค่ะมันทำได้ไวมากยิ่งขึ้นนะคะคุณจะเห็นเลยว่าการนวดระบายน้ำเหลืองเนี่ยเป็นประโยชน์กับลูกค้ากลุ่มนี้มากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะลูกค้ากลุ่มที่มีอาการตัวแขนหรือว่าขาอันนี้ไม่ใช่ขนนะคะขออภัยต้องเป็นคำว่าขานะขาแล้วก็สะโพกเนี่ยบวมน้ำเหลืองนะคะอันเนี้ย แบบดูง่ายมากนะคะถ้าลูกค้าเดินมาแล้วร่างกายไม่สมส่วนนะคะเช่นหัวเล็กตัวเล็กแต่แขนใหญ่หรือบางคนขาใหญ่หรือบางคนขาเล็กแต่สะโพกใหญ่อย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือเป็นกลุ่มที่ เขาเรียกอะไรหุ่นเนี่ยอ่าไม่ balance นะคะถ้าหุ่นไม่ balance แบบนี้หมายความว่ามีอาการ นะคะน้ำเหลืองคั่งอยู่เพราะถ้าคนเราเนี่ยเวลาน้ำหนักจะขึ้นถ้าเราพูดถึงขึ้นตามปกติถ้าเรากินเยอะๆนะคะแล้วเรากินแล้วอาหารมันเหลือแล้วก็ต้องเก็บสะสมเป็นไขมันเวลามันเก็บสะสมเป็นไขมันเนี่ยมันจะเก็บสะสมทั่วร่างกายนะคะร่างกายเราจะไม่สั่งแบบอ่ะเอาไขมันไปเก็บไว้ที่หัวอย่างเดียวนะหรือเอาไปเก็บไว้ที่แขนอย่างเดียวมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะคือเวลา สารอาหารที่มันเหลือเงี้ยค่ะที่ร่างกายไม่ใช้แล้วเนี่ย ร่างกายก็จะส่งไปเก็บเป็นพลังงานอยู่ในรูปแบบไขมันเวลามันเก็บเนี่ยค่ะมันก็จะกระจายทั่วร่างซึ่งเวลาถ้าหากเราตัวใหญ่จากการกินอาหารเยอะๆเนี่ยมันก็จะสมดุลกันทั้งตัวเงี้ยแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราดูลูกค้าบางคน ตัวเล็กนะหัวเล็กแขนเล็กเอ๊ะแต่ทำไมก้นกับขาใหญ่แต่น่องเล็กเงี้ยค่ะถ้าคุณเจอแนวนี้ค่ะอันนี้เป็นกลุ่มพวกบวมน้ำเหลืองแต่ลูกค้าอาจจะไม่รู้ตัวหรือบางคนอาจจะรู้ตัวก็ได้นะคะกลุ่มที่ควรจะนวดระบายน้ำเหลืองก็จะเป็นกลุ่มที่ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงแบบป่วยบ่อยๆในพวกในในกรณีหมายถึงป่วยพวกแบบเป็นหวัดเป็นไข้เป็นไออะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือกลุ่มที่ น้ำเหลืองไม่แข็งแรงก็คือระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยค่ะไม่ไม่ค่อยแข็งแรงนะคะก็เลยทำให้ติดเชื้ออาจจะติดเชื้อไวรัสติดเชื้อแบคทีเรียได้ง่ายค่ะการนวดระบายน้ำเหลืองเนี่ยจะไปช่วยกระตุ้นให้น้ำเหลืองมันไหลเวียนมากขึ้นเวลาน้ำเหลืองมันไหลเวียนเนี่ยค่ะโดยปกติร่างกายเราเนี่ย ถ้ามีแบคทีเรียมีไวรัสเข้ามาเนี่ยค่ะ เวลามันอยู่รอบๆเซลล์เนี่ยค่ะ หลอดน้ำเหลืองนะคะหรือเส้นฝอยน้ำเหลืองเนี่ยมีหน้าที่ดูดนะคะของเหลวแล้วก็ ดูดพวก เชื้อโรคพวกนี้ค่ะเข้าไปเพราะว่าเชื้อโรคพวกนี้จะต้องเข้าไปผ่านที่ต่อมน้ำเหลืองแล้วก็มี T เซลล์อะไรพวกนี้ค่ะเข้ามาฆ่าเชื้อโรคนะคะซึ่งพูดง่ายๆก็คือ ระบบ ไหลเวียนน้ำเหลืองเนี่ยค่ะนอกจากจะทำหน้าที่ในการ balance ของเหลวในร่างกายก็คือทำให้เกิดความสมดุลของของเหลวในร่างกายก็คือการเอาเลือดเนี่ยค่ะกลับไปส่งที่เส้นเลือดใหญ่ก่อนจะเข้าหัวใจนี่คือหน้าที่หลักของมันนะคะหน้าที่ต่อไปก็คือ อ่ามันก็คือจะเวลามันลำเลียงของเสียหรือว่าเชื้อโรคพวกนี้เข้ามาในต่อมน้ำเหลืองเนี่ยต่อมน้ำเหลืองก็คือมีหน้าที่ฆ่าเชื้อโรคก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นเป็นหลักในระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนั่นเองนะคะถ้าหาก เราทำให้น้ำเหลืองมันไหลเวียนดีนะมีการไหลเวียนเข้าต่อมน้ำเหลืองตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะเชื้อโรคมันก็จะโดนกำจัดได้ไวขึ้นแต่คนที่ต่อมน้ำเหลืองอุดตันท่อน้ำเหลืองอุดตันเนี่ยเวลาเชื้อโรคเข้ามาในร่างกายเนี่ยก็จะป่วยบ่อยนะคะก็จะไม่ค่อยแข็งแรงนะคะต่อไปนะคะกลุ่มที่ที่เจ็ดเนาะก็คือคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผิวนะคะเช่นคนที่เป็นสะเก็ดเงินสะเก็ดทองคนที่ บางคนบอกว่าน้ำเหลืองไม่ดีก็คือ เวลาดูแขนขาเนี่ยสมมติว่ามีอะไรกัดเนี่ยก็จะคันมากเนี่ยก็คือแล้วก็จะมีจุดด่างดำแล้วก็แผลเนี่ยก็จะหายช้านะคะอ่าสังเกตนะคะถ้าหากคุณหรือบางทีถ้าคุณเป็นสิวอย่างพิมพ์เนี่ยพิมพ์น้ำเหลืองไม่ดีนะคะก็คือถ้าพิมพ์เป็นสิวเนี่ยจุดด่างดำพิมพ์จะอยู่นานมากนานแบบ สามสี่ เดือนคนปกติอาจจะอยู่แค่ไม่เกินหนึ่งเดือนอย่างเงี้ยค่ะพอแผลมันสมานแล้วสีผิวก็กลับมาเหมือนเดิมแต่ถ้าหากคุณเป็นสิวหรือคุณโดนแมลงสัตว์กัดต่อยหรือโดนมีดบาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอแผลคุณสมานเนี่ยสมานแผลก็ช้านะคะพอแผลหายสนิทดีละสีผิวก็จะเป็นจุดด่างดำแล้วก็เป็นนานด้วยต่อให้ทาพวก ครีมที่ช่วยให้ผิวกระจ่างขึ้นเนี่ยก็ไม่ช่วยอะไรนะคะก็เพราะว่า น้ำเหลืองไม่ดีนะคะน้ำเหลืองเนี่ยส่งผลต่อ กระบวนการเขาเรียกการกระบวนการ healing นะคะก็คือกระบวนการสมานแผลด้วยนะคะสังเกตคนที่น้ำเหลืองไม่ค่อยดีเนี่ยผิวก็จะไม่ค่อยผ่องนะผิวจะแบบคล้ำๆเทาๆนะคะถ้าใคร ดูผิวตัวเองแล้วมันไม่ค่อยไม่ค่อยมีออร่าไม่ผ่องใสเนี่ยค่ะคุณอาจจะเป็น น้ำน้ำเหลืองไม่ดีก็เป็นได้นะคะนี่ลองสำรวจตัวเองดูนะคะ